สวัสดีครับอยู่กับผม JOLO วันนี้ผมจะไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรถ่ายเป็น vlog แล้วกัน ตอนนี้ผมมาเฮียงน้ำครับ หลังจากเข้ามาอุดรผมก็เลยมาแวะ เห็น เขาถ่ายรูปรีวิวกันเยอะครับ วันนี้ผมก็เลยมา ผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับว่ามีสถานที่ถ่ายรูปอะไรแปลกๆบ้าง เราต้องถ่ายไม่เหมือนใครครับ หยอกหยอกไม่ถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างใน ครับ ตอนนี้หลังจากผมเข้าไปกิน น้ำกาแฟ หมดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะออกเดินออกมาถ่ายรูปครับ จุดบรรยากาศก็สวยครับนี่เป็นสะพานไม้ครับ
ตรงนี้ตรงนี้เป็นทุ่งอะไรครับนี่เป็นดอกอะไรครับนี่
ดอกอีดอก
ดอก ดอกอะไรวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวถาม Google ครับ เรามีผู้ช่วยครับ
อ่า
เรามีไกด์
เอาโปรโมทแอปหน่อยครับโปรโมทแอปหน่อย
โปรโมทแอปครับดูรหัสผ่านมาผมหมดเลย นี่ครับ Google ครับส่วน X Sony ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ช่วยเข้าทีครับ Sony ครับ
อืม
เครื่องสมัยก่อนก็หมื่นกว่าบาท ทุกวันนี้เหลือประมาณเจ็ดพันเนี่ยแหละครับ
ล่าสุดเข้าไปดูประมาณห้าพันนี่แหละครับมือหนึ่ง
อะไรครับ อะไรเนี่ย โอ้ช้าเลยดอกอะไรเนี่ย
โอ้ชื่ออ่านยากเว้ย
นี่แหละครับ ชื่อตามนี้นะครับ เพราะว่าอ่านไม่ออก อ่านออกก็คอมเมนต์ดีครับ
มันมีภาษาไทยไหมลองกูปัดขึ้นมาดู
ไม่มีเลยครับผม
โอ้หนักเลยครับผม
นั่นแหละครับ ตามนี้ครับ
อ่า
ครับ วันนี้นี่ครับ ผมมากับทีมงานเพจอะไรนะครับ
พี่ปอนกีตาร์ลูกกี้ครับผม
โอ้โหยังเป็นชื่อเดิมนะครับ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะไปสมัครเข้า JOLO สตูดิโอแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวผมมีเงินกันนะครับ ไว้ผมเปิดร้านนี่โอ้โห
มาเป็นเกสหลายเทปแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นพนักงานแล้ว
สวยมากครับอยู่นี่
เป็นเป็นมากไม่ใช่แล้ว
ครับผม เราชมบรรยากาศเมื่อกี้ชนต้นไม้ครับ มาได้ครับ ใครผ่านไปผ่านมาเส้นอุดรหนองคายครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดิน รอบๆครับ มาถึงนี่เราก็มีสะพานนะครับ เป็นจุดถ่ายรูป ใครมาก็แวะถ่ายรูปได้ครับ เพราะ
ถ้าเกิดเป็นหน้าที่ดอกไม้ออกเยอะๆนี่น่าจะโอเคเลย
เดี๋ยวลองลองนั่งสะพานโชว์ครับ โอ้ อะไรนะ ชิงช้าครับ ไม่ใช่สะพาน
เขาจะขาดแล้วนะ
มันเป็นมุก มันเป็นมุก เขาจะนั่งไม่เหมือนใครครับ นี่คิดโจทย์ให้ด้วย
โอ้โหชิบหายแล้ว เอาเป็นว่าอยากให้ผมนั่งท่าไหนก็ลอง inbox มาดูแล้วกันเนาะเออ นั่งได้จะนั่งให้ดู
อืมถ้านั่งไม่ได้
กูก็ไม่นั่ง
ครับใครคิดท่าพิสดารก็ส่งมาให้ดูหน่อยนะครับเนี่ยชิงช้าตรงนี้ มาตามกันได้ครับ ถ้าใครชอบดูคลิปผมหรือไม่มีคนดูเลยก็พยายามดูหน่อยครับ <laughs> นี่ครับอยู่กับก๊อฟมาเยือนไม่ใช่ครับ อันนี้อยู่กับ JOLO ครับ เป็นไงครับ หลังจาก insert เสียงไม่ได้พูดอะไรอะไรมากมาย ใครชอบแบบถ่ายรูปหา location ถ่ายรูปก็มาได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เช่นเคย เฮียนน้ำครับ อยู่เส้นหนองอุดรหนองคายแวะเข้ามาได้เลยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ลาไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เขาบอกให้ผมมาอยู่ข้างกล้องครับ
กูให้มึงเดินออกมา
ครับสวัสดีครับอยู่กับผม JOLO ครับ วันนี้พาไปหาแดกครับ วันนี้เราจะมาแดกตัมเวอร์ ไม่ใช่ครับ ไปอิ่มโคตรโคตรครับ แค่เก้าสิบเก้าบาท ไปดูครับ วันนี้จะเป็นไง ครับ ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากกินเสร็จแหมหิวตามเอามาม่ามากินก็ได้ครับ ร้านก็อิ่มโคตรๆครับแค่เก้าสิบเก้าบาทน้ำจิ้มอร่อยอย่างนี้เลยอร่อย พอเราจะไม่พูดอร่อยซิโก้เลย
<chuckles>
ครับมาได้ครับ อุดรธานีเห็นกรมหลวงประจักษ์เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเนี่ยแหละถ้ามาทางไหนนะครับ อยู่ทางมาเซ็นทรัล มาแวะกันได้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแดกเช่นเคยไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ